ที่พูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าทรงเป็นปูชนียบุคคล เพียงบางประการ ได้พูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าทรงเป็นปูชนียบุคคลไปแล้ว แล้วได้กล่าวลำดับไว้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าพระอริยบุคคลจนกระทั่งถึงคนธรรมดาเช่นมารดาบิดา พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นโดยมากเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันแต่ที่จริงพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นก็มีความสำคัญ แต่ตามตำนานนั้นท่านกล่าวว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นท่านไม่ไม่ได้เป็นพระที่สั่งสอน เพียงแต่ว่าท่านได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าปัจเจกะนั้นแปลว่าเฉพาะตน คือได้ตรัสรู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องเฉพาะของท่านท่านไม่สามารถที่จะสอนบุคคลผู้อื่นได้ จึงเรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรแก่การเคารพบูชาเพราะอะไร เพราะว่า <coughs> ท่านก็มี พระมาพระพระคุณทั้งสามประการเหมือนกัน แม้จะไม่เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า แต่ก็มีพระคุณสามประการ คือพระปัญญาคุณพระปริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ เวลาที่ท่าน ออกจากฌานและไปบิณฑบาตบางทีท่านก็กล่าวเพียงสั้นๆดังคำบาลีที่ปรากฏอยู่ ที่นักบาลีเข้าใจกันดีท่านกล่าวสั้นๆว่าเอวังโหตุเท่านั้นแหละ ท่านแปลกันมาว่าขอให้ความปรารถนาที่ท่านที่ท่านตั้งไว้แล้วจงสำเร็จ จะเป็นใครก็ตาม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตรัสเพียงเท่านั้น เอวังโหตุเมื่อเขาใส่บาตรแล้วท่านก็ว่าเพียงเท่านั้น เอวังโหตุขอความปรารถนาที่ท่านตั้งไว้แล้วจงสำเร็จ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงชื่อว่ามีพระมหากรุณาเหมือนกัน มีพระบริสุทธิ์คือความบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนพระพุทธเจ้า มีพระปัญญาแหลมหลัก ในทางการในการที่จะทำลายกิเลส เช่นเดียวกัน พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงเป็นพระที่ควรแก่การบูชา รองลงมาจากพระพุทธเจ้า ต่อจากพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คือพระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง พระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวงนั้นนับจำนวนไม่ถ้วน ก็กล่าวได้ว่าเป็นปูชนียบุคคล ผู้เป็นปูชนียบุคคลถ้าได้บูชาเคารพสักการะแล้ว ก็ทำให้เป็นสิริมงคล ว่าด้วยเหตุด้วยผลธรรมดาก่อน เหตุผลธรรมดาคือว่าท่านนั้น เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้แจ่มใส ไม่ชักจูงใครไปในทางที่เสียหาย มีเจตนาแนะนำคนทั้งหลายให้เป็นไปในทางที่ดีที่งาม ในทางที่เจริญในทางที่จะงอกงาม ไม่เป็นไปเพื่อความ เสียหายแต่ประการใด ท่านมี จิตใจน้อมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาไปคบหาสมาคมเข้าไปอยู่ใกล้เข้า ไม่ยังไม่ทันได้บูชาเลยเพียงแต่อยู่ใกล้เท่านั้นแหละสิริมงคลก็เกิดขึ้นแล้ว ท่านเป็นบัณฑิตที่ควรคบ ผู้มงคลก็เกิดขึ้น เมื่อไปมาหาสู่เมื่อได้ฟังท่านพูดเมื่อฟังท่านเจรจาพาที ก็จะได้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้น เหมือนกับ <coughs> คนทั่วๆไปถ้าทั้งหลายลองสังเกตดูคนที่เป็นคนดีแม้จะไม่ถึงขั้นพระอรหันต์ ก็จะแนะนำแต่ในเรื่องที่ดีที่งามทั้งนั้นเช่นมารดาบิดาก็แนะนำในทางที่ดีที่งาม หา ยากที่มารดาบิดาจะมีจิตใจโหดร้ายทารุณ หรือว่าแนะนำบุตรธิดาของตนไปในทางที่เสียหาย โดยมากก็ต้องเป็นไปในทางที่ดีงามทั้งนั้น แม้แต่คนธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นเพราะเหตุที่คุณธรรมในใจมีอยู่ ท่านที่เป็นพระอรหันต์ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์ก็มีความหวังดี ต่อบุคคลผู้อื่นเป็นที่ตั้ง ไม่มีละที่จะแนะนำไปในทางที่เสียหาย มีแต่แนะนำในทางที่แท้ที่ดีงามทั้งนั้น ทางเสียหายก็ให้หลีกให้เว้น เมื่อพูดมาถึงตอนนี้แล้วเป็นเครื่องเปรียบเทียบอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเป็นข้อให้คิดได้ว่า <coughs> การที่เราจะคบหาสมาคม กับพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนานั้น ก็ให้ดูแลถ้าหากว่าองค์ใด แนะนำไปในทางที่เจริญงอกงามก็ให้คบหาสมาคม องค์ไหนไม่ได้แนะนำในทางที่ดีที่งามมีแต่พูดเรื่องเสียหาย ก็ต้องหลีกเว้นไว้ไม่จำเป็นจะต้องไปว่าอะไรท่าน แต่ว่าท่านพูดในทางที่เสียหายแล้วก็อย่าไปคบค้าสมาคมเข้า เพราะคบค้าสมาคมเข้าแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโทษ โดยประการต่างๆได้ คนธรรมดาสามัญนี่แหละพระธรรมดาสามัญนี่แหละ ไปมาหาสู่แล้วต้องไปมาหาสู่ท่านที่ มีศีลมีธรรมมีเมตตาปราณีช่วยสั่งช่วยสอนช่วยแนะนำ ในทางที่จะเจริญดีงาม นี่ก็เป็น ข้อที่ปลีกออกไป ถ้าหากว่าไม่ใช่ถึงขั้นพระอรหันต์แม้แต่พระธรรมดาก็ควรจะนึกคิดอย่างนั้น แต่ที่พูดมานั้นมุ่งหมายที่จะให้เห็นว่า แม้แต่คนธรรมดานั้นถ้าหากว่ามีใจดีแล้ว ก็จะแนะนำในทางที่ถูกต้องที่ดีงามทั้งนั้น พระอรหันต์ท่านก็ยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่าจิตใจของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว ไม่มีกิเลสไม่มีอาสวะทั้งหลายทั้งปวง เราไม่สามารถที่จะพบเห็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบันนี้ หรือเราอาจจะพบเห็นได้เราก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เราก็นึกในใจไว้เสมอว่าเราต้องไหว้พระอรหันต์เราไหว้พระอรหันต์พระพุทธเจ้าเราไหว้แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าเราไหว้แล้ว พระอรหันต์ก็เช่นเดียวกัน ตลอดถึงพระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบัน และบุคคลทั้งหลายที่เป็นคนดีเราก็ไหว้ นี่เรียกว่าไหว้โดยลำดับ มาถึงบุคคลสามัญธรรมดาที่ควรจะกล่าวอย่างยิ่งก็คือมารดาบิดา มารดาบิดานั่นควรแก่การก็ควรแก่การเคารพบูชา แม้แต่สมณะชีพราหมณ์ท่านก็ให้บูชาได้แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปกราบมารดาบิดา ให้บูชาคุณธรรมในใจของท่านผู้เป็นมารดาบิดา คือท่านมีเมตตาธรรมในใจก็ไหว้เมตตาธรรมของท่าน ท่านมีกรุณาธรรมในใจ ก็ไหว้กรุณาธรรมของท่าน ท่านมีมุทิตาธรรมต่อเราในใจเราก็ไหว้มุทิตาธรรมของท่าน อุเบกขาธรรมก็เช่นเดียวกัน คนที่เป็นธรรมดาคนธรรมดาสามัญเป็นปุถุชนนี่แหละแต่เป็นมารดาบิดา ก็ควรแก่การกราบไหว้อย่างยิ่ง เพราะว่าจิตใจของท่านนั้นก็มีความปรารถนาดีเป็นที่ตั้ง ที่มีจิตใจเขวออกไปนั้นอาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยส่วนใหญ่ ก็เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามต่อ บุตรธิดา เพราะฉะนั้นบุตรธิดาก็ควรจะนึกเสมอว่าผู้ที่ควรจะเคารพบูชา อย่างยิ่งนั้นสำหรับคนทั่วๆไปก็ได้แก่มารดาบิดา การเคารพกราบไหว้มารดาบิดานั้นสำคัญมาก ต้องทำเป็นประจำโบราณท่านสอนว่าก่อนจะนอนให้ไหว้มารดาบิดา ไหว้คุณพ่อคุณแม่เสียก่อนแล้วจึงนอน คือไหว้คนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เสร็จแล้วก็ไหว้มารดาบิดาและครูบาอาจารย์ต้องทำเป็นประจำ เพราะท่านเป็นผู้ควรแก่การบูชา การบูชามารดาบิดานั้นเป็นเรื่องไม่ไม่จำเป็นจะต้องเคอะเขิน ไม่จำเป็นจะต้องอายแก่ใคร บางคนนั้นก็ไม่ค่อยจะกล้าที่จะไหว้มารดาบิดา อ่าโดยเห็นว่ามีศักดิ์มีสีสูง มารดาบิดานั้นมีศักดิ์มีสีไม่เท่าตน ก็ไม่ไหว้ไม่กราบไม่ไหว้มารดาบิดา หรือกราบไหว้ก็สักแต่ว่าทำไปเท่านั้นเอง อย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักบุญคุณของมารดาบิดา และการไหว้มารดาบิดานั้น ทำให้เกิดคุณธรรมอื่นๆมากมาย เช่น กตัญญูกตเวทิตาธรรม การที่จะไหว้ลงไปได้นั้น ก็เพราะ รู้ได้ว่ามารดาบิดานั้นมีคุณงามความดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราจึงไหว้ไหว้มารดาบิดา นอกจากมารดาบิดาแล้ว <coughs> ผู้ที่ควร บูชาทั่วๆไป สำหรับคนธรรมดาสามัญ เช่นครูบาอาจารย์ก็ควรแก่การบูชา เพราะว่าครูบาอาจารย์นั้น จิตใจที่หวังดีที่ปรารถนาดีก็มีอยู่แน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าในฐานะที่เป็นปุถุชนอยู่จะแสดงอาการแห่งความปรารถนาดีให้เต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลานั้น บางทีก็เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยาก แต่อย่างไรก็ตามมา มาอุปัชฌาย์อาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ควรแก่การบูชา คนใดที่มีครูบาอาจารย์และบูชา คนนั้นก็จะเจริญไม่มีเสื่อม คนใดไม่ค่อยเคารพครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่มีไม่มีเจริญ ก็มักจะมีความเสื่อม การบูชาครูบาอาจารย์นั้น ในปัจจุบันนี้มักจะถือกันว่าครูบาอาจารย์นั้นก็ทำหน้าที่เป็นครูสอนเท่านั้น ไม่ได้มีน้ำจิตน้ำใจ ที่ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบูชา ที่คิดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ถูกต้อง เป็นการคิดไปในทางที่ผิด ก็ควรที่จะคิดว่าถึงอย่างไรก็ตาม ความเมตตาปราณีของท่านก็ต้องมีบ้าง ไม่มากก็น้อย การที่ท่านมี เมตตาปราณีและแสดงความเคารพเอื้อเฟื้อ ต่อท่านก็แสดงว่าเราได้ไหว้ได้กราบ ผู้ที่ควรบูชาเหมือนกัน บุคคลผู้อื่น นอกจากครูบาอาจารย์ถ้าเป็นคนดีก็ควรแก่การบูชา บางคนคนดีธรรมดาสามัญนี่แหละ เป็นปุถุชนนี่แหละ แต่เป็นคนดี ตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในธรรม ชอบที่จะแนะนำสั่งสอนบุคคลผู้อื่น ให้หมุนไปในทางศีลทางธรรม อยากจะให้บุคคลตั้งอยู่ในศีลในธรรม อย่างนี้ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ ก็ก็ควรแก่การบูชาเหมือนกัน แม้จะเป็นปุถุชน แต่ก็ควรแก่การบูชา โบราณท่านสอนจนกระทั่งว่า พี่ๆควรแก่การเคารพบูชาของน้องๆเพื่อต้องการให้มีความปรองดองรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การบูชาท่านผู้ควรบูชาจึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของโลก ถ้าหากว่าในโลกนี้ยังมีการบูชาผู้ควรบูชากันอยู่ ก็มีความร่มเย็นเป็นสุข แต่ในโลกนี้รังเกียจบูชาธรรม คือการเคารพบูชาระหว่างกันและกัน โลกก็เดือดร้อนไม่มีหัวไม่มีหาง ที่เคารพบูชากันอยู่เพราะรู้จักว่าอะไรเป็นรู้จักว่าใครเป็นคนดี รู้จักว่ามีหัวมีหาง เป็นอย่างนี้ก็เป็นเหตุที่จะให้รักใคร่สนิทสนมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกกัน แล้วก็ทำให้จิตใจร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วย ไม่เหมือนกับที่ไม่เคารพบูชากัน <coughs> ถ้าไม่เคารพไม่บูชากันแล้ว ก็มีแต่เรื่องของการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ หรือการวางเฉยต่อกันและกัน ชีวิตของแต่ละฝ่ายก็ไม่เห็นความสำคัญของกันและกัน เรื่องการบูชาจึงเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่ง